โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาลองแบรนด์ sixty-six ก็ที่ใครหลายคนเรียกว่าก้างปลา truck ของเขาเป็น ซี เอ็กซ์ ไม่เหมือนคนอื่นก็คือมันจะมีตรงนี้ เนี่ยมันเอียงได้มาก ไหม มาก ทักหลัง ก็ห้อยตัวได้ นี่คือรูปทรงของ truck ดูตัวปลาจะมีอยู่สองตัว ก็ truck เหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองตัว แต่ตัวเนี้ยเพื่อนๆสังเกตมันจะเป็น curve ขึ้นไป ว่าไม่เหมือนกันนะ ให้ดูแบบนี้ ไม่เหมือนกันทางด้านข้างด้วย โอเค เห็นความแตกต่างไหม เห็นนะ โอเค นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นของ sixty-six อีกเหมือนกัน ตัวนี้เห็นไหมมันจะเป็นสีเหลือง ว่าทรงบอร์ดก็ จะเป็นทรง อย่างนี้ เพื่อนๆชอบแบบไหนกันบ้าง บางคนอาจจะแบบ old school นะ จะชอบแนวนี้ แต่อันนี้ก็คือลักษณะแผ่นของเขามันก็จะ flat ไปเลยนะคะ แต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยก็จะมี curve ตรง tail เนาะ ก็จะมีตรงนี้มาให้
Okay.
ปึ๊บ กลับบ้าน วันนี้เป็นวันที่ดีมากเพราะว่าเราได้ลองบอร์ดมากมายเลย
ได้เล่นหรือได้ลอง
sixty-six ได้เล่น
หรือได้กลับบ้าน สิ่งไหนได้กลับบ้านคะ
ตัวนี้เลยบอร์ดเป็นแบบ U shape เห็นไหมจ๊ะ
Wow.
โอ้โหสุดยอด โค้งเวอร์ มีเยอะมากมาย หลากหลายหัวใจจะวายจ้ะ อยากได้
อยากได้
<laughs> หนูอยากได้
เอาไปหนึ่งตัวค่ะ
วันนี้เราก็มารับน้องกลับบ้าน นี่เลย รับน้องกลับบ้าน ยูเชฟ หัวมันต้องเชิด หัวมันต้องเชิด เชิด <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูว่าครั้งแรกที่เราได้บอร์ดมาเนี่ย เราควรทำยังไงก่อนนะ ก่อนที่เราจะเล่น skate shoe นะจ๊ะ ทุกครั้งที่เราได้บอร์ดใหม่มานะคะ เพื่อนๆทุกคน ถ้ามีอันนี้ก็ใช้อันนี้ ถ้าไม่มีก็ไปหาอุปกรณ์ที่มันครอบล้อลงไป ล้อมันแน่นนะจ๊ะ วิธีคลายนะคะ แค่ครึ่งวงพอ ปึ๊บ แค่นี้ มันก็จะฟรีนิดนึงนะ เวลาเล่นก็จะทำให้เราเล่นได้ดีกว่า ปึ๊บ ครึ่งรอบพอ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ นี่ คลายปึ๊บ เราก็ตรง bushing วันนี้มันจะแข็งไปใช่ไหมคะ เราต้องคลายมันออกมาสักนิดนึง ปรับให้มันอ่อน อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ
อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ
พอปรับแล้วมันก็จะชนๆอยู่ตรงนี้ อืม โอเค โอเค ข้างหลังปรับคลายนิดนึง แต่ข้างหลังไม่ต้องคลายมากนะ เดี๋ยวมันวืด โอเค คิดว่าน่าจะพร้อม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามสงสัยสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เราจะกลับมาตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้เอาไว้คอยแจ้งเตือนเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสนุกกับการเล่น surfskate บ๊ายบายค่ะ